มาครับ สวัสดีครับ พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาคินอินดี้ครับ มื้อนี้มากินขาหมูใต้น้ำนำกันครับ หอมๆเลยครับ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เอาข้าวเหนียวไว้ข้างล่างนะครับ เกะกะ ขออนุญาตใส่ซ้อนนะครับ ฮ้อน ขาหมูใต้น้ำครับ โอ้ หอมขนาด โอ้ ฮ้อนฮ้อน อ้า เครื่องคักๆ มาแล้วครับ ขาหมูใต้น้ำ ข้าวเหนียวก็ฮ้อน ขาหมูก็ฮ้อน เฮ็ดสุกใหม่ๆ โอ้โห นะครับ ซดน้ำฮ้อนๆ โอ้ย เครื่องก็ถึง กินข้าวก่อนไปเฮ็ดงานครับ ข้าวกะดึกครับ เครื่องก็ถึงครับ ว้า เข้ากันอีหลี อร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้ มาครับ ข้าวเหนียวข้าววงครับ มาครับ เน้นๆ อบจนเปื่อย ถึงพริกถึงขิง กินผู้เดียวคือเก่า แม่บ้านไปเฮ็ดงานการเช้า เขาเนื้อเขาหนังครับ มาครับ กินข้าวหมูใต้น้ำนำกันครับ กระดูกหลาย แซ่บแซ่บ อย่าเช็ดปากเลยครับ โอ้แซ่บ เขาเนื้อเขาหนังฝากพี่น้องเข้ามาติดตามรับชมได้เลยครับช่องนาคินอินดี้ครับจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ดีบ่ดีก็ติชมกันเข้ามาได้ครับ จะได้นำมาปรับปรุงครับ กระดูกอ่อนหลายกระดูกมันแตก น้ำนี่ครับเนื้อครับหนัง ถึงรสชาติ กระดูกไหลเลย อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ เฮ็ดกินไปเรื่อยครับ กินฮ้อนๆนี่เหือมาเลย เขา น้ำ นัวเข้าเครื่องอยู่ นั่งกินอยู่หลังห้องคือเก่าครับ มุมเก่ามุมเดิม อยู่ห้องเช่ามันแคบครับ <coughs> โอ้ย คันคอ เป็นคนเหงื่อออกง่าย กินนิดกินน้อย ฮ้อนๆ เผ็ดๆ นี่ มาเลย ถึงอากาศจะหนาว อากาศจะเย็นครับ มีเหงื่อครับ มาครับ เข้าเนื้อเข้าหนัง ครับ ครับ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนาคินอินดี้นะครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องนำนะครับ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ไปครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ ครับ ครับ ครับ